สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Skill ครับ ก่อนอื่นเลยครับต้องขอขอบพระคุณจริงๆครับสำหรับผู้ติดตาม สองหมื่น Subscribe ครับภายในไม่กี่เดือนแอดมินดีใจมากครับโอ้โหดีใจสุดๆเลยนะครับสำหรับแอดมินเอง ก็ถือว่าเป็นน้องใหม่เข้ามาในวงการนะครับสำหรับ ONE Championship เองก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัว ตรงไหนที่ผิดพลาดพี่ๆฝากแนะนำด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ลงข้างล่างได้ ทุกคลิปเลยยินดีน้อมรับทุกข้อแนะนำครับผม ซึ่งวันนี้เองครับแอดมินก็กลับมาในรูปแบบใหม่ครับ คุยกันแบบพี่แบบน้องแบบเห็นหน้ากันไปเลยครับ ไม่มีอายแล้วไม่ต้องเขินกันแล้วครับ มีอะไรก็จะลงแบบนี้แหละครับ ลงมาพูดคุยกันแบบตลกเฮฮาไม่ต้องตึงเครียดอะไรมากมายสำหรับช่องของแอดมินนะครับ ซึ่งวันนี้เองครับแอดมิน ก็จะมาพูดถึงคู่มวยในศึก ONE หนึ่งหกเจ็ด ที่กำลังจะถึงในเดือนหน้า ในวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายนนี้ครับ ซึ่งคู่มวยที่สำคัญนั้นก็คือตะวันฉายกับโจณัฐวุฒิครับ ซึ่งเป็นการเจอกันในภาคที่สอง ซึ่งน่าสนใจมากสำหรับคู่นี้นะสำหรับการเจอกันในครั้งก่อน ที่ตะวันฉายจะได้ชิงแชมป์กับทางด้านซูเปอร์บอนสิงห์มาวิน แต่ว่าทางด้านซูเปอร์บอนสิงห์มาวินต้องถอนชกครับ เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่ขา แล้วก็เป็นโจณัฐวุฒิที่บินกลับมาเพื่อมาเจอกับตะวันฉาย แต่ซึ่งวันนั้นเองครับ ตะวันฉายก็คลาดเคลื่อนไปนิดหน่อย เรื่องของกติกา เพราะว่าจริงๆแล้วจะเป็นการชกกันในกติกา muaythai เป็นการชิงแชมป์กัน ห้า ยกกับทางด้านซูเปอร์บอนสิงห์มาวิน แต่ทางด้านตะวันฉายครับ ต้องชกกติกาคิกบ็อกซิ่ง ซึ่งโจณัฐวุฒินั้นในกติกานี้มีชั่วโมงบินที่มากกว่าครับ โอ้โห ก็ถือว่าวันนั้นตะวันฉายเองครับ ก็เกือบป้อแป้เอาไม่รอดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการเจอกันในศึกวันนั้น ตะวันฉายเองแทบไม่ได้ตั้งตัวเลย โจณัฐวุฒิโอ้โหโหมอาวุธใส่กระหน่ำเอาซะเละเลยครับสำหรับวันนั้นเอง ก็ทำให้ทางด้านตะวันฉายเจ็บตัวไปไม่น้อยเหมือนกันนะครับ เนื่องจากโจณัฐวุฒิครับเล็งเห็นว่าการเตะของตะวันฉายนั้นฟ้าแลบมาก เตะได้ดีเตะได้เร็วครับ ทางด้านโจณัฐวุฒิเองเล็งเห็นเลยครับ ซึ่งในกติกาคิกบ็อกซิ่งนั้นเข้าประชิดตัวตะวันฉายนั้นซึ่งมีอาวุธสั้นๆ ทั้งศอกทั้งหมัดสั้นหมัดฮุกครับ การออกอาวุธก็จะเก้งๆก้างๆหน่อยครับ เพราะว่าตะวันฉายเองการใช้ศอกก็ถือว่าใช้ได้ดีนะในในในรูปแบบของระยะประชิดนะครับ ซึ่งวันนั้นเองโจณัฐวุฒิครับเข้าเบียดเข้าบี้ตะวันฉายก็รู้สึกว่าเกรงกับ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ เกรงกับกติกาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าออกผิดไปอาจจะโดนเตือน ซึ่งตะวันฉายก็ถือว่าควบคุมอารมณ์ได้ดีนะครับ ที่ไม่พลาดพลั้งในเรื่องของการกอด และก็ไม่พลาดพลั้งเรื่องของการใช้ศอกด้วยครับ ถือว่าตะวันฉายทำได้ดี แต่วันนั้นเองครับ ผลออกมาตะวันฉายก็ชนะหลายคนเอง ซึ่งแฟนมวยก็มองนะครับว่า ค้านสายตาหรือเปล่า หรือแบบเออทางด้านโจณัฐวุฒิออกอาวุธเยอะกว่านะ ทางโจโจณัฐวุฒิมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ มีความขยันมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างหลายคำพูดนะครับเวลาเราไปอ่านที่คอมเมนต์เราจะได้เห็นแฟนมวยคิดแตกต่างกันออกไปครับ บางส่วนก็มองว่าตะวันฉายนั้นออกอาวุธได้แม่นยำและก็คมกว่าครับ ซึ่งเข้าเป้ามากกว่าโจณัฐวุฒิสำหรับวันนั้นครับ แต่ทางด้านเกมหลังจากเกมจบลงไปโจณัฐวุฒิก็ไม่ได้มีข้ออ่าเขาเรียกว่าอะไรข้อพิพาทหรือข้อคาใจอะไรครับ โจณัฐวุฒิก็ยังชมตะวันฉายอีกด้วยนะครับว่า เตะขาได้แรงมากครับน้องคนนี้ครับ ถือว่าทำดีหลังเกมจบก็กอดกันครับ แต่หลังจากไฟท์นั้นเองครับทำให้โจณัฐวุฒิครับโอ้โหได้มีโอกาสเลยนะครับ ได้เจอกับลุก ไฟท์นั้นเป็นลุกน่าจะมาแทนหรือเปล่าครับ ซึ่งเป็นการเจอกันแล้วก็ทำให้ทางด้านโจณัฐวุฒินั้น ชนะลุกได้แล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นชิงแชมป์กับทางด้านตะวันฉาย ถือว่าเป็นโอกาสของโจณัฐวุฒิเลยนะครับสำหรับทางด้านโจณัฐวุฒิเอง น่าสนใจครับสำหรับไฟท์นี้เองครับ แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือ การวัด การได้มาวัดกันในเขาเรียกว่าอะไรนะการมาวัดกันในกติกามวยไทยเนี่ยซึ่งไฟท์ก่อนวัดกันเจอกันสามยกในกติกาคิกบ็อกซิ่งทางด้านตะวันฉายเองครับมีเขาเรียกว่าอะไรมี มีความคุ้นชินกติกาน้อยกว่าทางด้านโจณัฐวุฒิซึ่งเป็นรองในเรื่องของกติกาน่ะมากมายเลยทีเดียวครับสำหรับตะวันฉาย แต่พอมาในไฟท์นี้เองครับโอ้โหทางด้านตะวันฉายครับเรื่องของกติกามวยไทยเจ้าตัวก็ยังบอกนะครับว่าในเรื่องของกติกามวยไทยนั้นใครก็ได้ครับในชั่วโมงนี้ครับถือว่าน่าสนใจมากครับเดี๋ยวแอดมินครับจะพามาดูมาดูในส่วนสถิติก่อนนะครับแล้วก็พวกอายุด้วยครับ ซึ่งทางด้านตะวันฉายเองครับแชมเปี้ยนอายุปัจจุบัน ยี่สิบห้า ปีนะ แล้วก็ทางด้านโจณัฐวุฒิอายุ สามสิบสี่ ปีโอ้โหห่างกันเยอะมากครับเกือบสิบปีด้วยกันเลยถือว่าประมาณเก้าปีโอ้เยอะมากครับ ก็จะอารมณ์ประมาณแบบว่าถ้าจะพูดในภาษามวยนะครับก็สดบทเก๋าเก๋าบทสดนะครับก็เหมือนกับที่ตะวันฉายได้เจอกับทางด้านซูเปอร์บอลนั่นแหละในไฟท์นั้นก็ออกจะสไตล์เหมือนกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นที่ถกเถียงกันเหมือนกันนะว่าทางด้านโจณัฐวุฒิกับทางด้านซูเปอร์บอลครับแฟนมวยก็เรียกร้องอยากให้เจอกันพอสมควรเหมือนกัน อันนี้ในเรื่องของอายุก็ถือว่าก็ถือว่าห่างกันพอสมควรครับก็สดกับเก๋าเลยนะครับทางด้านตะวันฉายจะได้สดกว่าและทางด้านโจณัฐวุฒิอายุเยอะกว่าเก๋ากว่าครับส่วนสูงครับอยู่ตะวันฉายอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรแล้วก็ทางด้านโจณัฐวุฒิอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรต่างกันสองเซนครับถือว่าไม่ต่างกันมากครับสถิติสถิติใน ONE Championship ทางด้านตะวันฉายเองเก้าต่อหนึ่ง แล้วก็ทางด้านโจณัฐวุฒิสิบเอ็ดต่อห้าครับเรียกได้ว่าสถิติถ้าเกิดว่าเรียงคำว่าชนะนั้นทางด้านตะวันฉายก็สวยกว่าแน่นอนครับสำหรับโจณัฐวุฒิหลังจากที่ก่อนที่จะได้กลับมาเจอกับตะวันฉายในไฟนั้นก็หายไปเป็นปีเลยนะ หายไปเป็นปีเลยก็กลับมานะตอนนี้ก็ถือว่ามีชื่อเสียงพอสมควรเพราะว่าการออกอาวุธแล้วก็พัฒนาการใหม่ๆของโจณัฐวุฒินั้นติดตาแฟนมวยทั่วโลกเหลือเกินครับแล้วก็เป็นขวัญใจชาวไทยด้วยครับสำหรับโจณัฐวุฒิเรื่องของการน็อกเอาท์ครับทางด้านตะวันฉายนั้นห้าน็อกเอาท์ และทางด้านโจณัฐวุฒิสามน็อกเอาท์ครับก็ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงครับเพราะว่า นักมวยนะครับเขาเรียกว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งครับคำว่าชิงแชมป์หรือผู้ท้าชิง ใครก็อยากเป็นผู้ท้าชิงครับเพราะว่ามันคือโอกาสชกมวยมาทั้งชีวิตใครไม่อยากขึ้นชิงแชมป์บ้างครับเป็นแอดมินเองครับถือว่าได้โอกาสก็ถือว่าโชคดีจริงๆครับสำหรับหลายๆคู่เองก็เดี๋ยวเราคุยค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งแต่ว่าคู่นี้ก็ถือว่าน่าสนใจครับแล้วว่าศึกวันนั้นเองครับสำหรับวันที่แปดมิถุนายนครับก็ยังมีนักมวยหลายคนนะทั้งสแตมที่จะเจอกับเดนิสแซมบอนกาด้วยครับเป็นคู่เอกในวันนั้นเลยซึ่งเป็นกติกา เอ็ม เอ็ม เอ ด้วยถือว่าน่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับสแตมเองครับแต่ว่าแอดมินมองว่าคู่นี้ก็น่าจะมีปัญหาอะไรครับสำหรับสแตม แล้วก็คู่พีคๆหน่อยครับที่เพิ่งเปิดตัวมา กันก็คือรถถัง อุ่นเครื่องไม่เรียกว่าอุ่นเครื่องดีกว่าเรียกว่าเจอกับ เดนิสภูริสหรือเปล่าครับแอดมินจำไม่ได้ครับ ถือว่าถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจครับสำหรับรถถังการกลับมารถถังเพราะว่าไฟนี้เป็น เป็นเป็นไฟแรกเลยนะในปีนี้ครับเพราะว่าหลังจากที่ชวดไฟที่เจอกับทางด้าน ทาเครุแล้วก็เป็นซูเปอร์เล็กเสียบแทนรายการที่ญี่ปุ่นในครั้งนั้นรถถังก็หายไปเลยครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บ ที่ข้อเนี่ยครับถ้าเกิดว่าอาการบาดเจ็บตรงนี้ครับอันตรายนะถือว่าเจ็บพอสมควรเพราะมันเป็นเรื้อรังครับเอ่อเป็นเรื้อรังเพราะว่าตามข้อตามอะไรครับสำหรับนักมวยหรือนักฟุตบอลครับไม่มีใครอยากเป็นในส่วนนี้แน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของไขข้อเรื่องของกระดูกต่างๆครับเพราะว่ามันมีผลต่อการชกในครั้งต่อๆไปแล้วก็ครั้งยาวๆต่อไปด้วยครับ มาในส่วนสถิติเราจบไปแล้วครับสำหรับรถถัง เอ้ยสำหรับ ตะวันฉายกับทางด้านโจณัฐวุฒิครับมาดูไฟล่าสุดของแต่ละคนกันบ้างครับสำหรับไฟล่าสุดครับเป็นตัวชี้วัดเลยนะสำหรับไฟล่าสุดของทางด้าน ถือว่าเป็นสามไฟล่าสุดของตะวันฉายแล้วกันสามไฟล่าสุดครับโอ้ชนะ ที เค โอ ดาวิดคิเรีย ในยกที่สามครับเตะแขนห้อยไปเลยครับแล้วก็ไฟต่อมาก็เจอกับทางด้านโจณัฐวุฒินี่แหละครับซึ่งเป็นการเจอกันใน รูปแบบของกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ชนะคะแนนโจณัฐวุฒิไปแบบสวยงามครับแล้วก็สำหรับไฟล่าสุดของตะวันฉายเป็นการเจอกันที่ยิ่งใหญ่หลายคนอยากดูเหลือเกินครับนั่นก็คือการเจอกันของกับซุปเปอร์บอลสิงห์มาวินครับเป็นการชนะเสียงข้างมากห้า ห้ายกไปแบบสวยสดงดงามในศึกวันลุมพินี สี่สิบหก ในครั้งนั้นถือว่าไฟนั้นไฟล่าสุดของตะวันฉายครับหลายคนเองครับถือว่าลบข้อกรหาสุดๆเลยนะเพราะว่าหลายคนเองมองว่าตะวันฉายจะหมดซึ่งซูเปอร์บอลก็ชี้จุดนั้นว่าส่วนมากตะวันฉายขึ้นมาในน้ำหนักดีแล้วจะหมดให้เห็น แต่สุดท้ายเองครับตะวันฉายยืนนิ่งเหลือเกินครับ ในการชกในวันนั้นครับตะวันฉายใช้รูปแบบของนักมวยห้ายกเลยนะ รูปเขาเรียกว่าจุดที่ดีข้อดีที่สุดของตัวเองคืออะไรสไตล์การชกของตะวันฉายครับก็คือบุกได้ถอยได้ แต่ส่วนมากถอยแล้วโยนซ้ายงามๆโยนซ้ายคมๆ จุกเป็นจุกครับสำหรับวันนั้นครับตะวันฉายใช้อาวุธได้ครบเครื่องและสมที่เขาบอกนะครับว่ามวยไทยสำหรับตะวันฉายใครก็ได้และเขาจะป้องกันแชมป์ให้ได้นานที่สุดด้วยครับสำหรับไฟต์วันนั้นเองครับโอ้โหซูเปอร์บอนเรียกได้ว่ากิ๊กเดียวเองครับกิ๊กเดียวหมายถึงกิ๊กเดียวจริงๆนะ มาพลาดยกสี่ครับยกสี่ล้มปุ๊บทุกอย่างจบเลยครับสำหรับยกห้าสำหรับวันนั้นเองครับแฟนมวยหลายคนเหมือนอารมณ์เราดูมวยสมัยดูมวยเจ็ดสี เหมือนกันเป๊ะเลยครับซึ่งเป็นการเจอกันยอดมวยสำหรับในยุคนี้ก็ว่าได้ครับถือว่า ถือว่าจะเรียกว่าอะไรล่ะมันตื้นตันใจนะสำหรับใครได้ดูไฟนั้นแม้ผมเองครับนั่งดูกับพ่อผมมีความสุขมากนะครับสำหรับไฟนั้นเชียร์เฮ้เฮ้ดังกันเหลือเกินครับแต่ผลสุดท้ายออกมาเบียดกันนิดเดียวครับถือว่าก็ไม่ขอฝักใฝ่ฝ่ายใดครับเราให้กำลังใจนักมวยทั้งสองฝ่ายครับก็ถือว่า เป็นผลของเกมกีฬาออกมาได้อย่างสวยสดงดงามครับวันนั้นก็ถือว่าทั้งสองคนทำหน้าที่ได้ดีมากๆครับก็ต้องปรบมือให้ครับแต่ถ้าพูดถึงสำหรับไฟล่าสุดของตะวันฉายทำได้ดีขนาดไหนถ้าเต็มห้าดาวแอดมินให้ห้าดาวนะครับถือว่าทำได้ดีงัดแม่ไม้มวยไทยงัดศิลปะแล้วก็งัดในส่วนที่ตัวเองถนัดเขาเรียกว่า สไตล์การชกที่ตัวเองถนัดออกมาได้แบบสวยสดงดงามแล้วก็รัดกุมสุดๆสำหรับตะวันฉายครับ แล้วก็มาไฟล่าสุดของทางด้านโจณัฐวุฒิครับหลังจากที่เจอตะวันฉายไปครับก็แยกย้ายไปเจอทั้งตะวันฉายก็ไปเจอกับทางด้านซูเปอร์บอนแล้วก็ทางด้านโจณัฐวุฒิก็มาเจอกับทางด้านลุคเลสซี่ซึ่งเป็นมวยแทนในศึก ONE Fight Night ที่สิบเจ็ดในวันนั้นครับ ซึ่งทางด้านโจณัฐวุฒิก็ทำได้ดีมากๆนะ ไฟนั้นเพราะว่าโอ้โห ความสูงครับต่างกันอย่างนี้เลยฮะนิ้วก้อยกับนิ้วโอ้โหนิ้วก้อยแบบนิ้วก้อยกับนิ้วกลางนะครับโอ้ขอโทษนะฮะนิ้วก้อยกับ ยังไงล่ะถ้าภาษาไก่ชนน่ะนิ้วก้อยกับนิ้วโป้งแล้วกันอะโอ้โห ลุกวันนั้นมาใหญ่ยาวสูงจริงๆครับแต่สำหรับทางด้านโจณัฐวุฒิก็ถือว่าวันนั้นก็ไม่ได้บุกเต็มที่นะครับก็ถือว่าได้ทีได้ได้ทีออกทีได้ทีออกทีแต่ว่าทางด้านโจณัฐวุฒินั้นเรียกเลือดทางด้านโจณัฐวุฒิเอ่อโจณัฐวุฒิเรียกเลือดทางด้านลุกได้มากแล้วก็เป็นฝ่ายชนะไปถือว่า แต่สำหรับแอดมินมอนะครับหลายไฟเองครับสำหรับโจณัฐวุฒิ เหมือนที่ไฟเจอกับลุกครับปล่อยของนะตั้งแต่ยกแรกถึงยกสองนะ ปล่อยของแบบเต็มที่เลยนะ ปล่อยของแบบอาวุธมีเท่าไหร่โจณัฐวุฒิเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่ทำ ร่างกายดีเอาง่ายๆครับยกหนึ่งยกสองแต่พอยกสามทีไรรู้สึกว่า โจณัฐวุฒิก็จะ หมดหมดแผ่วๆไปปลายนะครับรู้สึกว่าวันนั้นก็หมดเหมือนกันนะลูกก็ ไปปลายนึกว่าจะไปแหละไม่ไปแหละแต่สุดท้ายลูกเองก็มีอาวุธศาสตร์มาได้เยอะเหมือนกันครับ สำหรับไฟล่าสุดของทั้งสองคนก็สำหรับไฟล่าสุดของโจณัฐวุฒิห้าดาวแอดมินให้ประมาณ สี่ดาวแล้วกันให้สี่ดาวครับไม่เต็มห้านะ ก็มาวิเคราะห์ในส่วนของทั้งสองคนที่เจอกันในศึกอ่า วันหนึ่งหกเจ็ดที่จะถึงนี้ครับในเสาร์ที่แปดมิถุนายนที่จะถึงครับ คู่นี้เองครับตะวันฉายกับโจณัฐวุฒิก็ถือว่า ก็จะเป็นสไตล์แบบว่า ซึ่งหลายคนเองก็อาจจะมองคล้ายๆแอดมินหรือเปล่าว่าไฟนี้ครับเป็นการเจอกันห้ายกนะแล้วก็กติกามวยไทยด้วยซึ่งความสดของตะวันฉายนะตอนนี้ครับสดจริงอันนี้ยอมรับเลยครับและแข้งซ้ายดีจริงครับคมกริบเลยครับแข้งซ้ายเนี่ยบังยากขนาดซูบอลเองยังบอกว่าบังยากนะครับ ซึ่งไฟนี้เองครับจะออกมาในรูปแบบแน่นอนครับว่าตะวันฉายให้สัมภาษณ์เมื่อวานว่าไม่ได้บอกครับว่าไฟนี้เตรียมตัวมาอย่างไรครับ แต่ว่าแอดมินพอเดาออกนะว่าไฟนี้ตะวันฉายก็ออกมาในรูปแบบของการชกแบบ พยายามให้โจเดินมากกว่าถ้าโจไม่เดินโจเจ็บนะ คือไฟนี้ครับตะวันฉายจะใช้แม่ไม้มวยไทยห้ายกมาใช้แบบเต็มพิกัดเลยครับเพราะว่าเขาเป็นมวยที่ใช้อาวุธระยะห่างได้ดีแล้วก็ระยะประชิดหมัดแล้วก็ศอกคมมากนะทั้งหมัดทั้งศอกก็คมถือว่าคมมากๆครับถ้าไม่ประชิดตัวของตะวันฉายจริงๆเนี่ยไม่ประชิดชนิดที่ว่าไม่ให้ไม่ให้ออกอาวุธได้เลยอ่ะประชิดแล้วก็ดักสกัดเหมือนที่โจทำในไฟต์ก่อนครับซึ่งไฟต์ก่อนเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งเตะขาพับในเอาไว้เนี่ยเท่านั้นตะวันฉายก็มีอาการให้เห็นพอสมควรเหมือนกันนะเรียกว่าตีงูต้องตีให้หลังหักอะไรประมาณนี้ครับแต่สำหรับไฟต์นี้เองครับแอดมินก็มองว่าตะวันฉายน่าจะมาสไตล์นี้แน่นอนครับเหมือนชกกับซูเปอร์บอลเป๊ะเลยครับการวางแผนที่ถือว่าละเอียดยิบเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านโจณัฐวุฒิเองครับไฟต์นี้เองครับรับรองว่าก็คงไม่มาเว้นระยะห่างแน่นอนเพราะว่าเจ้าตัวก็คงจะรู้ดีว่าการเว้นระยะห่างกับตะวันฉายนั้นเจ็บ เจ็บแน่นอนครับเป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้ใช้อาวุธที่ สไตล์การชกที่ถนัดของเขาด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งไฟต์นี้เองโจณัฐวุฒิก็ต้องมาบทมาบี้ครับแต่สิ่งที่สำคัญก็ต้องมารอดูว่า คำว่าห้ายกเนี่ยครับมันมันมันจะมีปัญหากับโจณัฐวุฒิหรือเปล่าในไฟต์นี้ซึ่งเป็นกติกามวยไทยด้วยนะ ซึ่งกติกามวยไทยนั้นถือว่าทำได้ทุกอย่างเอาง่ายๆครับมันเป็นการเปิดฟรีสไตล์เลยแล้วก็อาวุธคมๆอาวุธแรงๆอาวุธโหดๆทั้งศอก โอ้จับคอตีเข่าอะไรประมาณนี้ทำได้หมดทุกอย่างเลยครับถือว่าความหลากหลายของกติกาก็จะมีมากกว่าคิกบ็อกซิ่งหน่อย ก็ต้องมารอดูไฟนี้ว่าโจณัฐวุฒิจะเดินบี้ จะเดินเบียดทางด้านตะวันฉายอยู่ไหม แต่ไฟต์นี้ครับแอดมินก็จะมองเป็นรูปแบบเดิมฟันธงไป ถ้าจะให้ฟันธงก็ฟันธงไม่ได้หรอกครับ แต่ถ้าให้ชอบแอดมินก็ชอบตะวันฉายมากกว่า เพราะว่าไฟต์นี้ตะวันฉายน่าจะมาชกเหมือนที่แอดมินแจ้งว่าละเอียดแน่นอนครับ ละเอียดยิบเลยครับสำหรับไฟต์นี้ แต่ทางด้านโจณัฐวุฒิก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีลุ้นนะครับสำหรับโจณัฐวุฒิเองไฟต์นี้ถ้าเกิดว่าวางแผนมาเบียดมาบี้ขยี้ขยี้เหมือนนักคอมบอกนะครับ เบียดบี้ขยี้ไม่ให้ทางด้านตะวันฉาย ไม่ให้เปิดโอกาสว่างั้นเถอะไม่เปิดโอกาสให้เตะ ไม่เปิดโอกาสให้ออกอาวุธแบบว่าที่เขาถนัดแล้วกันครับ ถ้าเกิดว่าโจณัฐวุฒิหยุดตัวนี้ได้ แอดมินก็คิดว่ามีสิทธิ์เหมือนกันครับสำหรับไฟต์นี้ครับ ถึงน็อก ถึงนับถึงน็อกมีไหมไฟต์นี้ โอ้อันนี้บอกไม่ได้เลยครับ เพราะว่า เราต้องรอดูบนเวทีแล้วกัน แต่แอดมินขอฟันธงไฟต์นี้ว่าแอดมินชอบไปทางตะวันฉายมากกว่าครับ ชอบในเรื่องของความสด ถ้าเกิดพูดในเรื่องของ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแอดมินก็อยู่ตะวันฉาย ถ้าเกิดว่าได้เสมอก็หวานเจี๊ยบเลยครับแบบนี้ไปทางไหนก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าต้องรอติดตามชมให้กำลังใจกับทั้งสองคนครับ มาถึงแล้วสำหรับศึก ONE Fight Night หนึ่งหกเจ็ด ที่จะถึงตะวันฉายกับทางด้านโจณัฐวุฒิในวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ที่ Impact เมืองทองอารีนากรุงเทพครับ ใครได้ไปดูบนเวทีสดก็อย่าลืมถ่ายมาให้ดูด้วยเด้อ แอดมินก็จะดูบนเวทดูบนจอคอมเนี่ยครับ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรต่อไปแอดมินก็จะมาเล่าฟังพูดคุยกันแบบนี้นะครับ เป็น dialogue เหมือนกับ เหมือนปรับเป็นช่องส่วนตัวแล้วกัน แอดมินไม่ค่อยอยากจะคุยอยากคุยกับแฟนมวยแบบนี้นะครับ แลกเปลี่ยนกัน แต่ถ้าอันไหนที่แอดมินพูดผิดแอดมินต้องขอประทานขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ลงข้างล่างบอกแอดมินจะได้ศึกษาร่วมกัน เหมือนที่หลายๆคนครับพยายามบอกว่าแอดมินลองเปลี่ยนทำเปลี่ยนมาทำแบบใหม่ไหมอะไรอย่างนี้แอดมินก็เนี่ยครับแอดมินก็พยายามจะประยุกต์มาใช้แบบนี้นะครับ มามาพูดคุยกันแบบนี้ดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะลงลงคลิปเอาไว้แบบนี้ก็ฝากทุกท่านติดตามรับชมรับฟังด้วยเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เวลาหมดเวลาแล้วแอดมินขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ